พอได้เป็นเมียฝรั่งหน่อย ดัดจริต เป็นหยังสิอยู่ไม่ได้นะคะ เอ้ย ประเทศตัวเองแท้ๆ ไปอยู่เมืองนอกทำตัวเลิศหรู กลับมาอยู่เมืองไทยอยู่ไม่ได้ ติโน่นตินี่ตินั่น คอมเมนต์นะคะ ยายจ๋าขอตอบในความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันนะคะ กับการที่มาอยู่เมืองนอกนานๆ เอาความคิดยายจ๋าตอบคอมเมนต์นี้เลยนะ โอ้ ดัดจริตอีหลี รู้บ่ว่าหยังขั้นต้นหนึ่ง ยายจ๋ามาอยู่นี่นานๆ ไปใหม่ๆ ไปอาบน้ำประปาที่ดูดขึ้นมาใส่แท็งก์ พอไปถึงอาบน้ำวันแรก 2 วัน ผื่นเต็มตัวเลย ไอ้ประเภทเมื่อก่อนโดดขี้ตมนะ ดูดขี้ตม ก็บ่เห็นเป็นผื่นนะ ขนาดลงหอยคันก็แค่แดงๆ แล้วก็หาย ยุงกัดเต็มทั้งโตก็บ่เปอ พัดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วกลับไปนะ อยู่โดนๆ แล้วกลับไปเจอสภาพ ตุ่มเปอบักใหญ่เป็นหนองขึ้น ยุงกัดนะ เปอขึ้นนะ ไปอาบน้ำประปาบ้านเฮา น้ำประปาเขาค้อไม่ได้เป็นประปาวิ่งท่อนะคะ เป็นประปาที่เราขึ้นแท็งก์ แท็งก์แล้วเราเปิดไหลลงมาใช้นะ มันก็อาจจะอยู่ในถังในท่อเนาะ ค่อยต้องมาแกงน้ำคลอรีน มาแกงน้ำสารส้ม อันนี้เว้าแท้ๆ ยอมรับนะ ว่าดัดจริต ยอมรับเลย ไม่รู้สภาพร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่คิดไม่ฝันว่าเฮานะ สภาพร่างกายเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบนั้นจริงๆ อ่ะ สอง การมาอยู่เมืองนอกนานๆ นะคะ เมืองไทยนะ เราเป็นเพียงแค่ผู้ช่วยเหลือ เขามีครอบครัวของเขา เขาดิ้นรนไปของเขานะ เวลาเรากลับไป ใช่ว่าจะเรียกใครมานั่งเฝ้าหรือว่ามาดูแลประคบประหงมเขาเราได้ ถ้าเขาไม่ว่างนะคะ เรามองภาพความเป็นจริง สาม เวลาเย็นๆ มา เราอยากพักผ่อน เขาเลิกงานเขาก็อยากมาหา ความวุ่นวายไปใหม่ๆ คือความสุขนะ คิดถึง แต่พอไปอยู่จริงๆ นะ นานๆ เข้าเราจะรู้สึกว่าอิสระไม่มี เพราะติดนิสัยอยู่เมืองนอก บ้านไผบ้านมันนะ ก่อนสิมาหากันบ่เกิน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือต้องโทรบอกล่วงหน้ากันก่อน แล้วบ่เคยมาลื้อข้าวลื้อปลา ถ้าบ่แม่นนัดปาร์ตี้นะฮะ สาม สิ่งที่อยู่นานๆ ปั๊บ หนึ่ง ตอนเนี้ยเราอายุมากขึ้นนะ สภาพร่างกายจิตใจเนาะ กลับมาอยู่เมืองหนาวนานๆ นะ สิ่งที่เราเจออยู่ทางนี้ไม่มีใครอยากรู้ อยากรับฟัง แต่พอฟังเราพูดความรู้สึกออกไป บอกว่าเราดัดจริต ยายจ๋านี่ไม่โกรธเลยคำเนี้ย เพราะเรารู้สึกกับตัวเราจริงๆ ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรามาตอนอายุ 16 26 นะ ลุยได้ทุกอย่างนะ ตอนสุขภาพแข็งแรง เมาได้ดื่มได้เฮได้ไปได้ทุกอย่าง แต่ปัจจุบันแค่นับ พ.ศ. 2022 อ่ะ เลื่อนมาเนี่ย เราจะรู้สึกเลย เพราะร่างกายเราด้วยไม่ดี อยากอยู่แบบเงียบๆ ไม่อยากวุ่นวาย บางทีการฟังรับรู้เรื่องพี่เรื่องน้องทางไกลนะคะ ก็ยังได้ผ่านหู ตัดใจเราก็ยังไม่เห็นกับตา แต่พอเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ ทั้งได้ยินทั้งเดินเข้ามาทั้งท่าทางอาการนะฮะกับความทุกข์กับปัญหาของพวกเขาหวังที่จะให้เราช่วยเหลือเนี่ย มันไม่เคยจบเคยสิ้นนะ มันไม่เคยจบเคยสิ้น แต่เราจะเข้มแข็งนิ่งเย็น ปล่อยวางได้แค่ไหน นั่นคือสติจะต้องตั้งหลักที่จะอยู่กับคำว่าครอบครัว ทำไมหลายๆ คนที่กลับเมืองไทย ไปแล้วเนี่ยอยู่เมืองนอก 20 กว่าปี 30 กว่าปีเนี่ยแล้วไปนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้ เพราะพอได้ยินปั๊บเราก็เป็นทุกข์ นะ บางคนมีเงินอ่ะตัดตัดให้มันจบจบแต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยจบ มันก็บานแล้วทีเนี้ยทุน ต้นทุนต้นเงิน ที่เราสะสมมาเพื่อไว้ดูแลตัวเองยามเกษียณ ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ หมดหมดไม่รอด อ้าปากเอ่ยหาใครไม่มี นี่คือความเป็นจริงนะคะนี่คือความเป็นจริงมาเล่าสู่กันฟัง เนาะ บางคนเข้าใจ แต่คนอยู่เมืองไทยไม่ได้คิดอย่างนั้น ขอเพียงแค่ในมุมตัวเองอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ เมื่อเช้าปล่อยวิดีโอเกษียณของพี่เข้าไปอ่ะนะเขาอาจจะกลับมาเที่ยวเนาะแล้วก็มาปรึกษากันใหม่ว่าจะไปแค่6 เดือน หรือมาแค่6 เดือน นั่นมันก็เป็นชีวิตของพี่เขา คนเรานะเอาตรงๆ หัวใจยายจ๋าก็คิดเหมือนกันว่าไปชีวิตมีความสุขก็คือกลับไปอยู่เมืองไทย แต่ถ้าเราไปอยู่แต่เราชิลๆโดยไม่ต้องไปฟังปัญหาชีวิตของใครมีความสุขแน่นอน แต่มองแล้วนะหนีไม่พ้น มองแล้วหนีไม่พ้น เนาะ จริงๆ แทบทุกคนเลย ทีนี้คำว่าหนีไม่พ้น คุณจะวางแผนและคิดยังไงกับการที่เราจะถอยหลังเกษียณไปอยู่เมืองไทยทำไมหลาย ๆ คนเลือกที่จะไปซื้อบ้านพักหรือว่า ไปอยู่ต่างจังหวัดโดยที่ไม่อยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง เปรียบเทียบเหมือนอยู่ต่างแดน เพราะฝรั่งนะคะถึงแม้จะสนุกสนานก็ตาม แต่ เขตส่วนตัว เนาะ ส่วนที่ไม่ต้องมาวุ่นวายเนี่ย เขาต้องมี และเราเป็นเมีย ที่อยู่กับเขามายาวนาน เราย่อมรู้นิสัยเขามากกว่าคนอื่น ทีนี้พอหันมาเอาใจผัวจนเกินไป พี่น้องรอบข้างอาจจะมองว่าโหคักเนาะเอาใจจังเนาะแต่ตรงๆเลยนะยายจ๋าคำเนี้ยยายจ๋าไม่โกรธและยายจ๋าจะตอบกลับทันที ไม่เอาใจผัวแล้วเอาใจใคร เพราะผัวพาให้มีอนาคตที่ดี มีชีวิตที่ดี มาอยู่ตรงนี้จนมีงานทำจนมีเงินมาช่วยเหลือทุกคนนะ งานทำเงินของตัวเอง ช่วยเหลือพี่น้องทุกคนและสิ่งที่ฉันหยุด หรือพินิจพิจารณาว่าไม่ไหวแล้วปล่อยแล้วก็คือจากตัวฉันเองนะคะ เนาะ ชัดๆ เคลียร์ๆการตำหนิติเพื่อก่อเพื่อให้มีผลมีประโยชน์สำหรับยายจ๋าเนี่ยนะยายจ๋าทำวิดีโอยายจ๋าขอบคุณทุกคอมเมนต์แหละตำหนิติก่อเป็นคอนเทนต์นะคอนเทนต์เอามาพูดจาและแจกแจงให้ฟังไม่ได้แถ เล่าความรู้สึกและความเป็นจริงและสิ่งที่เจอแบบชัดๆนะแต่จะเข้าใจไม่เข้าใจทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนรับฟังเนาะ อยู่บ่ได้ก็กลับไปโลดไปตุยประเทศเขานู่นคำนี้ไม่ต้องบอกชีวิตไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นชีวิตไม่รู้หรอกว่าเรานะจะไปตุยที่ไหนเนาะเพราะว่าวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยมีโอกาสตุยเมืองไทยมีโอกาสตุยเมืองนอกพวกเราไม่ฟินละ จริงๆยิ่งยายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตยายจ๋า ความสุข นะปัจจุบันอยู่กับลูกกับครอบครัวตัวเองสงบมองแล้วนี่คือครอบครัวของยายจ๋ายายจ๋าสงบยายจ๋าไม่ต้องมานั่งฟังปัญหานะคะการไปเมืองไทยเหมือนไป holiday กลายเป็นว่าบ้านหลังที่หนึ่งของเรากลายเป็นหลังที่สอง เพราะชีวิตจริงๆแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ มันต้องอยู่ตรงนี้ กับลูกกับหลาน กับครอบครัวเวลาไปอยู่นานๆคิดถึงหลานทางนี้นะคะ ถึงแม้จะบ่นว่าเหนื่อยแต่นี่ก็คือความสุขคำว่าชีวิตคำว่าครอบครัวของตัวเองนะเวลาไปเที่ยว holiday เราไปนั่งฟัง ปัญหาครอบครัวของพี่ของน้องบางสิ่งบางอย่างเราอยากจะช่วยเราช่วยเท่าที่แรงไหวแต่เราจะไม่ลุกขึ้นมาค้ำคอหรือรับผิดชอบทุกคนเหมือนเริ่มต้นที่เราสตาร์ทมาอยู่ในเบลเยียมนั่นคือตั้งใจแต่ปัจจุบันชีวิตเราต้องเอารอดสิ่งที่ เราต้องมีนะคะก็เพราะว่าไว้ support ตัวเอง โอเคอาจจะแบ่งปันค่าเสียเวลาโน่นนี่นั่นเป็นเรื่องธรรมดาเล็กๆน้อยๆแต่หวังใหญ่ หวังจะเป็นกอบเป็นกำหวังที่จะไปตั้งต้น อะไรแบบนั้น ไม่มีให้ใครทั้งนั้นเพราะอายุเราก็มากสองสังขารเราไม่เหมือนเดิมสามหาเงินก็ไม่ได้เท่าเก่าแล้วเราจะไม่คิดถึงตัวเองได้ยังไงอันนี้พูดความรู้สึกของตัวเองเปรียบเทียบเท่าเลยนะ ยายจ๋าถึงบอกว่าทุกคนใจดีมากๆตัวยายจ๋ายังไม่ได้ครึ่งเสี้ยวของพี่ๆน้องๆเมียฝรั่งทุกคนเลยแต่ยายจ๋าก็ภูมิใจในตัวเองและก็ขอบคุณตัวเองที่ทำแบบนี้แล้วก็ขอโทษทุกๆคนด้วยว่า ทำได้แค่นี้พอใจหรือไม่พอใจหรือใครจะตัดยายจ๋ายายจ๋าไม่เสียใจนะคะขอบคุณทุกกรณีปัจจุบันวันนี้เรายึดมั่นอยู่กับตัวเองรักทุกคน นะ ยังมองทุกคนอยู่ ยังนึกถึงในใจแป้วๆ อยู่ ถ้าฉันรวยกว่านี้ ฉันมีกว่านี้ ฉันดีกว่านี้ ฉันอาจจะช่วยได้มากกว่านี้ แต่ปัจจุบันฉันทำได้แค่นี้ ฉันต้องถอยหลังมาเซฟตัวเอง เพราะตัวเราจะไม่มีสิทธิ์เอ่ยนะคะ เรียกร้องขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยชัดๆ นะ นอกจากตัวเองเท่านั้น ถูกต้องไหมทุกคน เออ ว่าเราก็ไปเปิดประตู เปิดประตูถูบ้านนะคะ หลานกลับบ้านแล้ว โอ้โห ทั้งขนม ทั้งอะไร ทั้งลูกอมปลั๊กช็อกโกแลตเต็ม <laughs> อ่ะ ได้วิดีโอคุยฝากพี่น้องค่ะนะคะ ยอมรับทุกกรณีแล้วก็โต้ตอบนะ ความเป็นจริงกับความรู้สึกของตัวเองที่สัมผัสเองในวิดีโอนี้